นี่
พ่อลูกทำอะไรกันจ้าสองพ่อล
นี่เบิ่งเบิ่งูนี่เบิ่งเบิ่ง
ก ทำอะไรกันครับ
ปลูกแตงนี่ปลูกหมักแตง
ปลูกแตง
นี่นี่เบิ่งเบิ่ง ที่แถวนี่ปลูกไว้กินซื่อๆ โอ้ยไม่
ปลูกหลังบ้าน
โอ้ยแย่งกันละบาดนี่ไผสิปลูกไผสิปลูกเอาไผสิปลูกเอา
เอาแท่ใส่มือแล้วแท่ใส่มือแล้ว
เนาะโอ้ยญาติกันละบาดเนี่ยเอา
คุณเอาแท่ใส่มือ
ไผสิปลูกให้พ่อปลูกบ่ ต้องทำสิปลูก ทำปลูกบ่
โอ้คุณสิปลูก
เอาเอาเอาไปไป
เอามาขุดหลุมแล้ว
เอา
เอาเงี้ยงมาขุดแล้ว
เขาจะปลูกบ่
ปลูกบักแตงบ่ลูก
อืม
ครับเอาขุดหลุม
ขีบยาวเลยขีบยาวเลย
ขุดหลุม
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยเบิ่งเถอะ
แค่หลายสิลูก
เดี๋ยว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 เอาเอาไว้เอาไว้นี่ก่อนโอ้ยตายตายตายเหี่ยไปแล้ว ใส่นี่ก่อนใส่บ่ต้องเอาใส่หลายครับมึงเหี่ยแล้วใส่นี่ก่อนเออโอ้ยเหี่ยแล้วเหี่ยจังเม็ดแล้ว เออเอาเอาใส่นี่เอาสองเม็ดก่อน ใส่เม็ดเหี่ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยคือวุ่นวายแต่ปานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบแล้ว
เดี๋ยวก่อนพอขุดหลุมก่อนลูกอย่าเพิ่งเอาใส่
เดี๋ยวพอคนลงว่าคนลงก่อนโอ้ยใส่ก่อนแล้ว นี่ เท่าไหร่มีจังเม็ดเม็ดนึงบ่
พอขุดก่อนครับ
นี่นี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่จับเอาก็พอดิ จับเอานี่ เบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว เอาสองเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสองเม็ดพอ นี่นี่ใส่หูนี่ เออนั่นละใส่หูนี่เลยโอเคใส่ถึกบ่โอเค จริงมาก เดี๋ยวพอปิดเดี๋ยวพอปิดเดี๋ยวคำเป็นคนปลูกพอจิตสวนพอปิดเนาะ เอานี่นี่อีก ทีนี้ทีนี้มา นี่ทีนี้หูนี่นี่นี่หูอยู่พี่พี่พี่ จังเม็ดอ่ะโอ้ยสี่เม็ด สี่เม็ดแล้วหลายเลย หลายเอากันเอากัน เอาสองเม็ดพอ
ที่ไป
หืม ที่บดบ่ เอา โอ้ยบ่ที่ดอกนี่ แบบนี้ <laughs> มาคุณ มาใส่อีกเอาพระเจ้าให้นี่ บ่ต้องจับเอาเอา อันนี้ มามาใส่หูนี่ ใส่หูนี่เห็นหูบ่ เออเออนั่นละโอเคโอ้เหลือโพดบ่นี่ ไม่ขึ้นไม่ค่อยบ่นี่ เอาเอาอีกสองเม็ดเอา นี่แบบมือ โอเค นี่เอานี่ใส่นี่ ใส่นี่ เอออีกเม็ดนึง โอเค ถ่ายอยู่บ่เธอถ่ายอยู่บ่ มาใกล้ๆแมวไว้บ่ก็จะบ่เห็นเนี่ยถ่ายไกลปานน่ะนี่ครับเอาอีกจับพี่
เห็นเงินสิ
จับพี่ นี่ที่ที่ที่นี่ยังไม่พี่ยังไม่อีก
อย่าไป
ยังไม่อีกยังไม่อีก ทีนี้ โอ้ยเหยียบเลยบาด โอ้ยพี่ทองแมวเอ้ย
เยี่ยมแล้ว
หัวอีกต่างหาก โอ้ย ปลูกเองก็ได้วะ
ปลูกแตงเหรอครับ
ยีนี่มาใส่หุ่นนี่พ่อนี่
ช่วยพ่อปลูกแตงเหรอครับ
ใส่หุ่นน้ำพ่อนี่โอ้ยตายตาย ไม่ได้กินนกมันนี่